สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชมาอยู่บ้านทวีผลครับ อยู่คอกควายงามพ่อแองครับแม่ใบครับพี่น้องครับ มาเบิ่งลูกเก้าเจริญครับ ตัวนี้เป็นผลงานบ่าวตึงผสมไว้ครับพี่น้องครับ ตอนนี้เพิ่นอายุจักปีครับ
ปี8 เดือน
ปี8 เดือนแล้วครับ พี่น้องครับถ่ายสูงร้อยตัวใดครับ
150
150แล้วเด้อครับ พี่น้องครับ เพิ่นเปิดไว้ครับ พี่น้องครับ150,000ครับ พี่น้องครับอุ้ยครับ150,000ครับ ถูกได้ครับนี่ครับราคาถูกครับ150,000ครับ พี่น้องครับ เป็นลูกเก้าเจริญครับ สูง150แล้วครับ ปี8 เดือนครับ พี่น้องครับ โอ้หนางามตัวละครับ หนางามเขางามครับ แข้งขาใหญ่ครับ เชื่องเนาะครับเนาะ เชื่องเชื่องครับพี่น้องครับ ใครสนใจก็ลองโทรมาเบิ่งเด้อครับ เด้อค่าเพิ่นลดให้ครับ พี่น้องครับ ไปเฮ็ดพอพันธุ์ครับ เขาข้อเขาลักอุ้ยครับ แข้งขาใหญ่ๆครับ ลูกเก้าเจริญครับ มีใบมีหลอดครับ เพราะว่าบ่าวตึงสมเองครับตัวนี้ครับ ปี8 เดือนครับ สูง150ครับ เบิ่งแข้งขาครับ แข้งขาครับ อู้ใหญ่แห้งครับหึกแห้งครับตัวนี้ครับ
ถ้าน้ำหอยเขาเลาะแล้วเขาว่าบางนี้แล้วไปกว่าหมู่เก่าเก่าจะเลื่อน
ข้ ออ่องย่างดีครับ ข้ออ่องย่างดีครับเบิ่งเนี่ยครับ ขาถุงเท้าอู้หนาครับ หน้าตาครับพี่น้องครับ ลูกเก้าเจริญครับตัวนี้ครับ ควายเชื่องๆครับ พี่น้องครับ ตัวจริงใหญ่ๆครับ จูงยางมั้งพ่อจูงยางไปทางนั้นเบิ้ง150,000ครับพี่น้องครับต่อรองได้เด้อครับ เด้ออู้ถ่ายว่ามันสร้างครับพี่น้องครับ ถ่ายว่ามันสร้างครับ ควายปี8 เดือนสูง150ครับ สนใจขี่รถมาเบิ้งครับพี่น้องครับ เส้นทางปทุมราชมาทวีผลนะครับ เด้อก่อนหอดทวีผลประมาณ บ่พอโลดอกครับ อยู่ขวามือครับ ติดทางดำครับ นี่ครับ ป้านี่ครับ เฮียนพ่อแองแม่ใบถามหาโลดเด้อครับ เด้อ150,000ครับ เปิดไว้ครับต่อรองได้อีกครับ ควายงามครับพี่น้องครับ ลูกเก้าเจริญครับ เอกสารครบเด้อครับ ตัวนี้ครับบ่าวตึงผสมเองกับมือครับ งามครับพี่น้องครับนำไปเขาข้อเขาลักไว้ได้ครับคุณครับ ตอนนี้ลูกเก่าเจริญครับ คนตามหาหลายครับ อู้ลำตัวยาวๆครับ สูง150ครับพี่น้องครับ
รถยังไงดีแล้ว
ใหญ่ดีหึกดีครับ ไปไว้เฮ็ดพอพันธุ์นี่อุ้ยครับพี่น้องครับ สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับ สนใจขี่รถมาเบิ่งได้ครับ ตื่นบ่าวตึงครับ กล้วยหูหูครับ จับได้บายได้ครับพี่น้องครับ โอ้ยความงามโมเพไผครับเบิ่งครับ ขาใหญ่แห้งครับพี่น้องครับ เบิ่งครับเบิ่งครับ หนางามๆครับเขาก็งามครับ พี่ตะบ้านในขัดน้ำมันครับ ค่าน้ำมันมากว่าคือเขา <laughs> เขาเหลี่ยมยุบๆเด้ เขาท่าน้ำมันแม่
เออแล้วแต่งมันพันไงมันเป็นแต่งหรอก
อุ้ย ปี8 เดือนครับพี่น้องครับเที่ยวสีฮอด3 ปีครับ
ตัวจะตรวจสมในหัวมันตัวหัวลิบแล้วนี่
ใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับเบิ้งท้ายครับ รูป
ตัวหัวฟืดเลย
ไว้เบิ้งครับรูปไว้เบิ้ง รูป เบิ้งถ่ายจังน้อยเบิ้งถ่ายจังน้อย อย่าเข่าคอกครับเอาออกมาจากคอกมาให้พี่น้องเบิ้งครับ
หญ้าแล้วเขาวนหาหญ้าเลยเด่น
ถ่ายว่ามันสร้างครับพี่น้องครับใหญ่อีหลีครับพี่น้องครับ เบิ้งครับแข้งขาครับ สนใจโทรมาเด้อครับเด้อ อยู่บ้านทวีผลครับอำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับอยู่ขอกงัว พอหยังก็ครับพอแองเนาะแม่ใบครับพี่น้องครับ แสนหาต่อรองได้ครับพี่น้องครับของดีของงามครับ มาเบิ่งตัวจริงได้เด้อครับเด้อ ลูกเก่าเจริญเอกสารครบครับ
ปี8 เดือน
ปี8 เดือนบ่าวตึงสมไว้ครับตัวนี้ครับ เมื่อนี้สิมาจัดเบิ่มจูเนียให้เพิ่นครับพี่น้องครับ ต่อไปจังสีใส่หมักเจ้าสร้างอุดรครับ เลี้ยงคิวไว้แล้วครับเลี้ยงคิวไว้แล้ว เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับไปพอเขาคอก สนใจมาเบิ่งได้ครับ ของดีราคาถูกโอ้ย แสนหาครับพี่น้องครับใหญ่งามคงเพิ่นอีหลีครับ สูง150แล้วครับพี่น้องครับ ครับเจ้าของเพิ่นครับรอรับโทรศัพท์ได้เลยครับ เบอร์โทรจำได้ไหมครับ
โอ้ยมันจำบ่ได้
โอ้จำบ่ได้เดี๋ยวใส่ใต้คลิปครับพี่น้องครับเพิ่นจำเบอร์โทรบ่ได้ครับ ควายเพิ่นเต็มคอกเพิ่นครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม